There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down.
รถถังจิตเมืองรถเมื่อรถถังโทรหามาริกาตีมความฮาจึงบังเกิด
ครับครับพี่
เออเหรอ
ครับครับครับพี่
เอ้ยมารีเหรอ
ครับ
เอ้ยเห็นในคลิป เอฟ ซี เอฟ ซี ผมส่งมาให้อ่ะคุณพูดท้าผมอะไรอ่ะ
ผมผมไม่ได้ท้าครับ คนดูครับพี่
เอ้ยแต่คุณคุณคุณพูดแล้วคุณมีลูกคุณตั้งการ์ดมวยนะเหมือนคุณท้าคุณอยากจะโจ้ผมเหรอ
ไม่ครับ
เวิร์คพอยท์เขาเตรียมสถานที่แล้วกู
ไม่ครับ ไม่เอาครับ
ดีๆเอาดี
ทักไป
ครับพี่ชายใหญ่
เอ้ยเจอกันหน่อยเจอหน่อยไม่ไม่ถ้ามันมันยังไงอย่างพูดจริงอ่ะบางที พูดเฟซพูดอ่าลงยูทงยูทูบมัน มันน้ำลายเปล่าๆอ่ะเจอตัวจริงลองเราลองมาเจอต่อหน้าแล้วมันพูดพูดกันดีกว่า
ครับ
เออว่าทีหลังเราคนลอง
หน่อย ผมคันครับพี่ ปากต่อ
ไม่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 เอาครับ จะไปลบออกครับ ผมจะไปทับสีทำสี
<laughs> รถถังจิตเมืองนนท์กูชอบว่ะไอ้เหี้ย กูชอบความสดของพี่ โอ้โหขาหมูพะโล้ไอ้เหี้ย อุ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันได้อย่างนี้เลยเหรอ มันมีนวัตกรรมถึงขนาดนี้เลยเหรอคนดูมันต้มทั้งถุงแบบเนี้ยนะ ในอู๊ดนครปฐม มึงดูว่ะคนดู หูเอ้ยเอ้ยไม่บังมึงดูดิโคตรหน้าแดกอ่ะมึงดูดิ หู ว้าว หูอย่างลุย ไอ้เหี้ยลุยจัด โอ้ ไอ้เหี้ยซดหนังหมูเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยคนดูซดหนังหมูเป็นก๋วยเตี๋ยวเลย โอ้ เนี่ยดูดิ ให้ดูอะไรน้อง
กูตอบเขาไปเยี่ยมรูปเยี่ยมอ่ะ
รถถังจิตเมืองรถเมื่อรถถังโทรหามาริกาตีมความฮาจึงบังเกิด
ครับครับพี่
เออเหรอ
ครับครับครับพี่
เอ้ยมารีเหรอ
ครับ
เอ้ยเห็นในคลิป เอฟ ซี เอฟ ซี ผมส่งมาให้อ่ะคุณพูดท้าผมอะไรอ่ะ
ผมผมไม่ได้ท้าครับ คนดูครับพี่
เอ้ยแต่คุณคุณคุณพูดแล้วคุณมีรูปคุณตั้งการ์ดมวยนะเหมือนคุณท้าคุณอยากจะโจ้ผมเหรอ
ไม่ครับ
เวิร์คพอยท์เขาเตรียมสถานที่แล้วกู
ไม่ครับ ไม่เอาครับ
เอาดีๆเอาดี
ทักไป
ครับพี่ชายใหญ่
เอ้ยเจอกันหน่อยเจอหน่อยไม่ไม่ถ้ามันมันยังไงอ่ะพูดจริงอ่ะบางที พูดเฟซพูดอ่าลงยูตรงยูทูบมัน มันน้ำลายเปล่าๆอ่ะเจอตัวจริงลองเราลองมาเจอต่อหน้าแล้วมันพูดพูดกันดีกว่า
ครับ
เออว่าทีหลังเราคนลอง อย่าไปเก่งอย่าไปเก่งโซเชียลมาก
ครับ
แบบ
มือมาล
ปวดสมองยิ่งกูต่อยมวยแพ้ด้วยมันขึ้นอ่ะ
ี
โอ้
อันนี้ลมไม่ดีมึงเข้าใจป่ะ
เออ
ครับครับ
เออเข้าใจป่ะ
ครับพี่
ก็เดี๋ยวเจอกันที่โคราช
ครับ
ฮะ
เคลียร์เคลียร์ใจกันเคลียร์ใจกันเออได้ยังไงก็ว่า
พี่ครับ ผมไม่ได้
ฮะเจอกันที่โคราชเลยเหรอ
ไม่ได้อยากมีกับพี่นะครับพี่ครับ
ถ้ามึงถ้ามึงท้ากูอยากชกกูก็ชกกันตอนนั้นเลย
ได้ครับพี่
แต่ถ้าในสิ่งที่มึงพูดว่าอ๋อ เอฟ ซี ก็พูดเขาเขาเขานั่นผมไม่ได้ตั้งใจก็ก็ก็เดี๋ยวไปคุยกัน
เออ
ครับครับ
คุยกันต่อหน้าคุยคุยคุยกันต่อหน้ามากกว่าเออจะได้เคลียร์เคลียร์กัน
ครับ ครับพี่ชายใหญ่สุธิรักครับ
นะ เออเออโอเคเอา
ขันหลัง
เย้ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
เออเออโอเคเอา
ล้อหลอกล้อหลอกเดี๋ยวได้ล้อเล่น ล้อหลอกเดี๋ยวได้ล้อเล่น กูดู
ขันหลัง
กูดูคันหลังว่ะเย้ ลายช่างน้อยอ่ะ ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ
The Bluetooth device
ฮะ เฮ้ย
is
โอ้ย ไอ้เหี้ยบังมึงดูอ่ะ เหี้ยอะไรอ่ะ มึงเสิร์ฟยังไงอ่ะเสิร์ฟแบบใหม่เหรอ
The Bluetooth device is connected successfully.
ไอ้ที่นี่แว่นร่วง แว่นกระเด็นอ่ะคนดูมึงดูจังหวะ
Bluetooth device is connected successfully.
มึงดูจังหวะแว่นกระเด็น <laughs> มึงเห็นแว่นป่ะคนดู มึงเห็นแว่นป่ะ ไอ้เหี้ย ขวยแว่นกระเด็นเลยสัตว์
เดี๋ยวนะ
เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ
ใครๆก็บอกว่าคนละล้อเจ้าชู้จะตายหนูได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว
ไฟร้ายอ่ะมึงดูดิเล่นกูอ่ะ ไอ้เหี้ยดูดิ
หนูได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิด
แต่เรื่องที่มันเล่าให้ดูฟังโคตรฮาเลยเมื่อเช้าอ่ะ feel รู้จัก feel เด็กซ้อปะคนดูรู้จัก feel เด็กซ้อไหม เมื่อเช้าอ่ะเหี้ยตอนบ่ายอ่ะ ฮาจัดเลยนะกูบอกให้
เดี๋ยวนะ
ทำไมโชว์รอยสักข้างหลังเหรอ
อะไรนะพี่อะไรนะครับ
หรือยังไง ไอ้ถอดเสื้อโชว์รอยสักข้างหลังโชว์อะไรอ่ะ
ผมคันครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูก็ให้อ่ะป่ะ
<laughs> ช้างหน่อย ผมคันครับพี่ ปากต่อ
ไม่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 เอาครับจะไปลบออกครับ ผมจะไปทับสีทำสี
<laughs> รถถังจิตเมืองนนท์กูชอบว่ะไอ้เหี้ย กูชอบความสดของพี่ตาว่ะไอ้เหี้ยแกสดจริงนะคนดู
ทำไมโชว์รอยสักข้างหลังเหรอ
อะไรนะพี่อะไรนะครับ
หรือยังไง ไอ้ถอดเสื้อโชว์รอยสักข้างหลังโชว์อะไรอ่ะ
คนดูมึงไปหามึงมึงหาปั่นไอ้เหี้ยไปหาพิมพ์หาโดให้ให้พี่รถถังเขาไอ้เหี้ยระวังพี่ตาโดนเสิร์ฟจริงหน้าบ้านนะแกมาหาหน้าบ้านนะกูบอกก่อนนะฮาเลยนะกูบอกให้ของแท้อะ
ทำไมโชว์รอยสักข้างหลังเหรอ
อะไรนะพี่อะไรนะครับ
หรือยังไง ไอ้ถอดเสื้อโชว์รอยสักข้างหลังโชว์อะไรอ่ะ
ผมคันครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูก็ให้อ่ะป่ะ
ไม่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 เอาครับจะไปลบออกครับ ผมจะไปทับสีทำสี ครับครับพี่
เออเหรอ
ครับครับครับพี่
กูว่าเขามาจริงกูก็ว่าเขาอะ
เอ้ยมารีเหรอ
ครับ
เอ้ยเห็นในคลิป เอฟ ซี เอฟ ซี ผมส่งมาให้อ่ะคุณพูดท้าผมอะไรอ่ะ
ผมผมไม่ได้ท้าครับ คนดูครับพี่
เอ้ยแต่คุณคุณคุณพูดแล้วคุณมีรูปคุณตั้งการ์ดมวยนะเหมือนคุณท้าคุณอยากจะโจ้ผมเหรอ
ไม่ครับ
เวิร์คพอยท์เขาเตรียมสถานที่แล้ว
ไม่ครับ ไม่เอาครับ
เอาดีๆเอาดีๆไม่ไม่คลิปคลิปมันเต็มหมดเนี่ยผมผม
กูทักไปบอกเขาแล้วว่ามึงล้อหลอก
ผมไม่เคยครับพี่ ผม มันมันมีตัวปลอมของพี่มาครับผมก็ไม่
เอ้ยเนี่ยเนี่ยกู
พี่ ครับพี่ชาย
เอ้ยเจอหน่อยเจอหน่อยไม่ไม่ถ้ามันมันยังไงพูดจริงป่ะบางที พูดมันน้ำลายเปล่าๆอ่ะเจอตัวจริงลองเราลองมาเจอต่อหน้าแล้วมันพูดพูดกันดีกว่า
เออ
ครับครับผมไม่
พูดต่อหน้ากันดีกว่านะเออจะเอาไงอะไรไงก็ค่อยว่าต่อหน้าดีกว่า
ครับพี่ครับ
เออว่าทีหลังเราคนเรา อย่าไปเก่งใครจะคอมเมนต์ได้ก็คอมเมนต์ไปแต่บางทีเราอ่ะเราเราเกินไป
ครับพี่
เราอ่ะแล้วเนี่ยทำไมโชว์รอยสักข้างหลังเหรอ
สวย
อะไรนะพี่อะไรนะครับ
หรือยังไง ไอ้ถอดเสื้อโชว์รอยสักข้างหลังโชว์อะไรอ่ะ
ผมคันครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูก็ให้อ่ะป่ะ
ไม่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 เอาครับจะไปลบออกครับ ผมจะไปทับสีทำสีใหม่ครับพี่
ที่รถถังไม่กล้ากับมึงหรอกมึงเคยช่วยเด็กโดนรุมยี่สิบถึงหนึ่งที่เซฟวันรถถังคนเดียวเองไม่คณามือมาล
เออมึงเอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูกูรีบเคลียร์งานเนี่ยวันนี้กูประชุมทั้งวันเนี่ย กูเห็นคนเขาส่งคลิปมาบางทีแบบ ปวดสมองียิ่งกูต่อยมวยแพ้ด้วยมันขึ้นอ่ะ
พี่โกครับแม่ล่อนล่อนแล้วเจอกันครับ
เออ
อันนี้อารมณ์ไม่ดีมึงเข้าใจป่ะ
ขอไปตั้งใจเรียนพิเศษเดี๋ยวแม่ให้ตังกดซับ
ครับครับ
เออเข้าใจป่ะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทันทันรัก
ครับพี่ครับ
ก็
โก
ก็แล้วแต่เขาเขาจะคอมเมนต์ไงมึงก็อย่ามึงก็เงียบเงียบหน่อยแล้วกันเงียบเงียบ
เงียบเงียบ
ครับ
เงียบ
เงียบ
พี่ครับ
เงียบหน่อยละกัน
เงียบไว้ เออเดี๋ยวเจอกันที่โคราช
ครับพี่ครับ
เคลียร์เคลียร์ใจกันเคลียร์ใจกันเออถ้ายังไงก็ว่าไป
ผมไม่ได้ไม่ได้อยากมีกับพี่นะครับพี่ครับ
ถ้ามึงถ้ามึงท้ากูอยากชกกูก็ชกกันตอนนั้นเลย
ได้
อืม
แต่ถ้าในสิ่งที่มึงพูดว่าอ๋อ
ครับพี่
เอฟ ซี ก็พูดเขาเขาเขานั่นผมไม่ได้ตั้งใจก็ก็ก็เดี๋ยวไปคุยกัน
ครับครับ
คุยกันต่อหน้าคุยคุยคุยกันต่อหน้ามากกว่าเออจะได้เคลียร์เคลียร์กัน
ครับ ครับพี่ชายใหญ่สุธิรักครับ
นะ เออโอเคเอา
คันหลัง
เออไอ้เหี้ย หลุดไว้เหี้ย
ครับครับพี่
เออเหรอ
ครับครับ
เฮ้ยดูไปแล้วเนี่ยอันนี้อะไรคลิปไหนวะ
พรุ่งนี้อุ้ม
แล้ว
แล้วอะไร
แล้วไฮเฟกล่ะ เป็นยังไงบ้างอะ
เป็นไรเป็นพี่น้อง
เหรอ
ใช่ อะไรอะ
อะไรวะ
อะไร
ใครอะ
อะไรอ่ะ
ลดลบไม่ไม่ไม่รู้น้องไปไหนอ๋อน้องสอบหรือเปล่าน้องไปนอนเร็วมั้ง
อืมเป็นอะไรกับเฟก ใครวะไอ้เหี้ย
ใครเมื่อกี้นะ
ใครวะ แก๊งเราเนี่ยแก๊งเรากูเห็นมาแป๊บเมื่อกี้ ใครวะ
ใครวะไอ้เหี้ยเกิดเหี้ยอะไรขึ้นมันคือเหี้ยอะไรวะ โอ้เอาอีกแล้วคนดูหาส่งให้ดูอย่างนี้อีกแล้ว ไม่อยากดูคนดูไม่เอาไม่อยากดู ไม่เอาคนดูผมไม่อยากดูเนี่ยอะไรฮะส่งอะไรให้ดูแต่ไม่อยากดูคนดู ไม่อยากดูคนดูให้ดูอะไรเนี่ยโอ้ยเหี้ย
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรเสียงหมาหอนเหรอ
ไม่อะ เสียงอะไรวะ คนที่อะไรทำให้เป็น เนี่ยตรงนี้มันมีผี แต่มันก็เกิด
ไม่มีผี ก่อน
ใช่ครับ ผมชอบฟังนิทานก่อนนอนครับ เปิดฟังใน YouTube อะ
ชอบฟังนิทานอะไรอ่ะ
นิทานอะไรก็ได้ครับแค่เล่ามาก็ได้ครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ มันไม่มีชื่อเว้ย เนี่ยอ่ะ เขาไปไหนวะ เฮ้ยอีเหี้ยมึงเป็นผีเหรออีสัตว์ กูตกใจ เฮ้ย โอ้ไอ้เหี้ยเสียง อาร์ โอ วี กูนึกว่าแต่เสียงอะไร อีเหี้ยหลอนไปหมดแล้วเนี่ย นะ เฮ้ย ใครทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เขาเสียใจ แล้วเขาก็เลย
เออ
ฆ่าตัวตาย
แห่พ่อมึงนะ
เลยมาตามล้างตามผลาญ แน่นอน เป็นผีหลาน
ผีหลาน ไปไปดูช่องพี่มารี